สวัสดีครับ วันนี้ผมนายวิสรุตจะมาแนะนำโปรแกรมแต่งรูปนะครับ เป็นโปรแกรมที่ on เว็บนะครับเปิดเว็บขึ้นมาแล้วใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปติดตั้งโปรแกรม ไม่ต้องคำนึงว่าเครื่องเราจะหน่วงไหมจะช้าไหมนะครับเปิดเว็บไซต์และเข้าเว็บนี้แต่งรูปได้เลยครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยฮะ เว็บไซต์เริ่มต้นนะครับก็คืออันนี้ ตัวนี้เลยฮะ https semicolon slash slash v2.pol นะตามนี้เลยแล้วกันง่ายๆนะครับ จัดไป เปิดโคมขึ้นมา เสร็จแล้วปุ๊บก็วางไปเลย คีย์ตามนี้นะฮะ คีย์ตามนี้เสร็จปุ๊บก็รอสักพักหนึ่งนะฮะ โปรแกรมนี้ออกทาง Lightroom เลยนะครับ ออกเหมือน Lightroom ออกเหมือนเขาเรียก Camera Raw ของตัว Photoshop เลยนะฮะ ตัวนี้เท่าที่ผมใช้มานะครับแจ่มมาก เริ่มกันเลยนะครับ ตรงนี้ซ้ายบนตรงนี้จะเป็น import export นะครับ ก็คือการ import รูปเข้าไปแล้วก็ export รูปออกมา การ import รูปตรงนี้จะเป็นไฟล์ RAW ไม่ได้ จะใช้ได้แต่ไฟล์ JPEG ผมลองเก็บเป็น JPEG นะ PNG หรืออะไรต่างๆเนี่ยผมยังไม่ลอง ผมเลยบอกไม่ได้ว่าใช่ได้หรือไม่ได้ ผมลองแค่ JPEG แค่ JPEG ก็แจ๋วแล้วผมว่า โอเค ถัดมานะครับอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรล่ะ สไตล์นะครับ รูปแบบที่มีอยู่แล้ว คลิกปุ๊บ โป๊ะปั๊บ สวยเป๊ะนะฮะ สวยเลย ผมว่าตรงเนี้ยดีมากนะครับ ไม่ต้องไปปรับสว่างปรับนู่นปรับนี่ปรับนั่นเลย ผมใช้ตรงนี้เท่านั้น แล้วมันก็สวย สวยอย่างที่ใจผมต้องการเลยนะครับ ก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรล่ะ plugin ถ้ามุติว่า วีโซ วาโซคูโซ ก็นั่นแหละ plugin ของมันนั่นแหละนะฮะ ก็คลิกปุ๊บมันก็โป๊ะเลย เดี๋ยวค่อยมาดูกันดีกว่า โม้มากไปเดี๋ยวจะไม่ดีนะฮะ ถัดมาครับ ตรงนี้ก็เป็น history ก็คือที่เราแต่งไปเนี่ย มันจะย้อนกลับได้นะครับ ถัดมาตรงนี้เป็นรูปนะครับ เป็นรูปเป็นเหมือนกับเป็นอัลบั้มของเราว่าเรามีอยู่เท่าไหร่นะครับ เหมือนกับว่าเราปิดไปเปิดขึ้นมาใหม่ มันก็จะเจอว้าไม่ต้องไปหาอะไรครับ หาฮาร์ดดิสก์สำรองเลย เพียงแค่คุณไม่ต้องไปล้าง temp ของโคมมันยังเก็บอยู่นะครับ แต่สมมติว่าคุณไปล้าง temp ของโคมปุ๊บเนี่ย หายแล้ว <laughs> import เข้าไปใหม่ แต่ผมว่ารูปต่อรูปครับ รูปหนึ่งรูปต่อรูป รูปหนึ่ง export ลบ export ลบอย่างเงี้ย สบายแล้วนะครับ ทางด้านขวาสังเกตได้ว่าคล้ายๆกับ Lightroom เลยนะครับ ดึงสว่าง exposure ต่างๆ ดึงนู่นดึงนี่ดึงนั่น จาก under over นะครับ ถัดมาด้านบนเครื่องมือครับ พวก crop รูปกับรูปนะครับ สว่างเฉพาะจุดนะครับพลิกรูปต่างๆน่าสนใจไหมล่ะด้านบน histogram นะครับ histogram ผมก็ไม่เคยดูหรอกดูไม่เป็น ด้านบนครับก็เป็นอาจจะเป็นในส่วนของไซส์รูปเท่าไหร่นะครับ พลิกรูปกบกิ้งรูปก็ลองแล้วกันนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากมา เริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกที่เราต้อง Import เข้าไปก็คือรูปนะฮะเราจะแต่งรูปก็ต้อง Import รูปครับผมยังไม่ได้ Import ไฟล์วิดีโอนะครับเริ่มต้นก็กดปุ่ม Import ไปเลย มับเข้าให้นะครับแล้วก็เลือกเลยครับว่าจะมาจากเว็บไซต์หรือว่ามาจากคอมพิวเตอร์เว็บไซต์ก็ Dropbox Facebook ต่างๆนะครับแต่ผมไม่เคยลองนะ ดาวน์โหลดมาเถอะแล้วก็ลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะไม่ต้องไปโหลดจากเว็บไซต์ Import มานิดนึงนะเสร็จแล้วปุ๊บ คลิกเลือกที่คอมพิวเตอร์นะแล้วก็เลือกมาเลยครับหนึ่งรูปแบบนะครับ รูปลูกสาวผมเองนะครับ สังเกตได้ว่าทางซ้ายนะครับ ทางซ้ายเนี่ยมันจะมี เขาเรียกอะไร plugin สักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้ละเนี่ยเห็นไหมพอคลิกปุ๊บ โอ้รูปเนี้ยผมใช้ตัวนี้เยอะมากบอกได้เลย สวยงามนะครับ สวยงาม แบบนะฮะคลิกคลิกคลิกเนี่ยโอ้โหคุณไม่ต้องไป ต้องเข้า Lightroom เลยจริง ใช้เนี่ยนะ โดยเฉพาะนะครับง่ายๆนะฮะ มันมีมาให้อยู่แล้วอ่ะ พูดทำไมต้องพูดเบาๆด้วยกันไม่รู้ ครับโอ้โหเนี่ยฮะอันนี้ก็ออกแนว sepia ไปหน่อยนะครับผมก็เลือกเอาเลย สมมติถ้าคุณไม่เลือกคุณก็ ย้อนกลับนะครับ คุณก็ย้อนกลับเอา ชุบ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 ครับเนี่ย ก็ดูนะครับอย่างอันย้อนกลับก่อนด้านบนนี่ฮะอันนี้กลับนี่ฮะ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ อีกทีอ๋อเลยครับเลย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 ป้ายครับเลยป้าย อันนี้ผมก็เลยแนะนำไปเลยแล้วกันนะครับด้านบนก็ กับภาพนะครับ90 180 ต่างๆอันนี้ undo ครับ undo ที่เราแต่งมาเมื่อกี้เนี่ย ครับเนี่ยเห็นไหมฮะ undo นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บครับแล้วก็อันนี้ show original คลิกปึ๊บ original อันนี้ที่แต่ง original อันนี้ที่แต่งเห็นไหมฮะโอ้โห มันจะครบอะไรปานนี้ครับ ผมกลับมาเป็นอันนี้นะชอบมากใช้อันนี้บ่อย สุดแล้ว โอเคครับทางด้านขวานะครับ อะไรครับเอฟเฟกครับเอฟเฟกก็พวก gray พวก gray ก็ มันจะเพิ่มแบบเป็นเม็ดเม็ดเม็ดครับขึ้นมาครับก็ ง่ายๆครับลองไปแต่งดูดีกว่านะครับ แต่ผมจะชี้ให้ดูว่า มัน detail อันนี้ detail ความชัดนะครับความชัดของ รูปภาพมันจะเด้งขึ้นมาชัด เวลาเรา Import เวลาเราอัปโหลดขึ้นเว็บเนี่ยมันก็จะเพิ่มความชัดให้ครับ ตรงนี้ก็ ไฮไลท์นะฮะไฮไลท์ก็ ถ้าใครใช้ Lightroom จะรู้เลยครับว่าโอ้โหนี่ฮะ เห็นไหมฮะ สุดยอดอะนะครับมับ อันนี้ก็ออกโทนสีฟ้าไปนะครับ ก็ลองไปปรับดูนะครับ ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย นี่อยู่ในส่วนของ Shadow นะครับ ความมืดความสว่างต่างๆนะฮะ อันนี้ก็พวก อะไรฮะ saturation แล้วก็ ลดขึ้นไปดำขึ้นไปนะครับ แต่ว่าเครื่องมือมันก็ไม่ได้แบบอำนวยความสะดวกมากมายนะ แต่โอ้โหเท่านี้ครับคุณ สุดยอดแล้วฮะ อันนี้ก็ curve ต่างๆนะครับ โทน curve ต่างๆ ก็ดึงมาหน่อยหนึ่ง เนี่ยฮะ แล้วก็อันนี้ก็เนี่ย ดูดิฮะ คุณไม่ต้องไปลง Lightroom ให้มันแบบให้มันหนักเครื่องเลยอะ เนี่ยคุณปรับเลย JPEG นะครับ แต่ก็ JPEG มันก็ได้ระดับหนึ่งที่ ดีแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเทียบกับ รออะไรมากมายเลยฮะ ผมว่า เกินบรรยายครับนะฮะนี่ก็เบลอแล้วก็ชัดนะครับ ต่างๆนะครับ คือมันเหมือนกับเป็น อะไรล่ะครับ เป็น แต่งภาพแบบเบาๆ on เว็บอะครับ แบบคุณถ่ายรูปมือถือมาเอ้ย มันไม่ถูกใจ อาจจะมาแต่งตรงนี้นิดหน่อยฮะ มันดีงามมากนะฮะ อ่ะ มาดูถัดไปครับ ขอบนะครับ ขอบก็ คุณจะขอบรูปประมาณไหนล่ะนะครับ คุณก็ลากไป ชึบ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 เท่านี้ปุ๊บ enter enter ไปแล้วก็คลิกอีกทีหนึ่ง เห็นไหมฮะ อันนี้อะไรเนี่ย ครับ ก็ความมืดเห็นไหมฮะ สว่างตรงตานะครับ ปรับ ในรอบๆเห็นไหมฮะ ครับ และนี้ล่ะ อันนี้ก็ อ๋อ gradient นะครับ gradient ก็ดึงเป็นชั้นๆนะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ มืดสว่าง นะครับ อันนี้ก็ไปลองเล่นดูนะครับ ผมว่าไม่ได้ยากเลย โอเค ถัดไป ดูก่อน ปึ๊บ นะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับ ถ้าสมมติว่าเราจะแต่งรูปมากกว่า1รูปนะครับ import ใส่เข้าไป นะครับ สักรูปหนึ่งปึ๊บขึ้นมานะครับ เห็นไหมฮะ นี่ก็อัลบั้มหนึ่ง นี่ก็อีกอันหนึ่ง ต่างกันนะครับ ปั๊บ สมมติคุณชอบแบบนี้ ชอบแบบนี้ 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 แบบนี้สวยนะครับ นะ ฮะ ดู original ดูแต่ง ครับ ก็แล้วแต่นะครับ ผมว่า ดีงามเลยฮะ ถัดมาครับ ทางแต่งรูปเสร็จแล้วก็ต้อง Export ครับ กด Export ครับผม ปรับไซส์เลยฮะ ไซส์ Facebook ก็ต้อง 2048 ความกว้างนะ ความยาวก็ 1365 เสร็จแล้วปุ๊บก็กดปุ่มดาวน์โหลดเลยครับ ปั๊บ มันก็จะดาวน์โหลดให้เห็นไหมฮะ อันนี้ก็ แชร์ส่งความต้องการอะไรก็ ส่งไปก็ได้นะ ผมส่งให้แล้วนะครับ แต่นี่ผม cancel เพื่อความรวดเร็วนะฮะ ก็แสดงในโฟลเดอร์ดูนะครับ ก็จะได้เห็นไหมฮะ ง่ายไหมฮะ โอ้ on web ครับ มีโทนสีให้เลือกมากมายนะครับ ตามที่เราชอบ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มโทนสีของเราที่เราชอบด้วย ที่เราตั้งขึ้นมาเองได้ด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ กดปุ่ม add ปุ๊บ คุณก็ตั้งชื่อของคุณได้ไหม ตั้งชื่อ rename ชื่อ วิซ่า เห็นไหมฮะ คุณก็ตั้งขึ้นมาได้ครับ ปิดแล้วเปิดขึ้นมาใหม่ ตรงรูปของคุณก็ยังอยู่นะครับ ลองเอาไปใช้ดู วันนี้แนะนำเท่านี้ แจ่ม ขอบคุณครับ